ขนมปังที่หน้าเงาเงาเขาใช้อะไรทากันได้บ้างนะ หลายๆคนก็คงเข้าใจว่าเฮ้ยจะทาขนมให้มันหน้าเงาเงาสวยๆเนี่ยมันก็ควรจะเป็นไข่ไก่ดิ มันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ไงจริงมันทำได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ไข่แดงไข่ขาวเพียงอย่างเดียว จะเป็นนมเป็นเนย หรือแม้กระทั่งนมข้นจืดนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย อย่างที่เห็นเนาะว่าจริงๆแล้วอะค่ะตัวขนมปังหน้าเงาเนี่ยถ้าเราทาไข่ก่อนอบเนี่ยขนมมันก็จะมีสีเข้มสวยนะคะ เพิ่มความหอมมีรสอร่อยขึ้นเงาหรือเขาเรียกว่า egg wash นั่นเอง ส่วนอัตราส่วนก็คือไข่3ส่วนต่อของเหลว1ส่วน ของเหลวในที่นี้แหละค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันผสมน้ำได้เพียงอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะ มันสามารถผสมได้ทั้งน้ำทั้งนมนะคะ หรือแม้กระทั่งนมข้นจืดก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าผสมน้ำจะให้สีทอง สีน้ำตาลนะคะ บวกกับความเงานิดหน่อย ตรงนี้สามารถเอาไปแบบทำ process นี้นะ แล้วก็ไปชุบทอดได้ด้วย ต่อมาค่ะ ไข่ทั้งฟองกับนมสดนะคะ จะให้สีน้ำตาลทองเข้มกว่าแบบแรก คือสีมันจะเข้มจากการที่มีนมเข้าไปเป็นส่วนประกอบด้วย และก็ที่สำคัญมันมีการเงากว่า เพราะว่านมมันก็ยังมี fat มันก็ยังมีไขมันอยู่นั่นเองนะคะ แบบที่3คือไข่ทั้งฟองนะคะ ผสมกับนมข้นจืดหรือว่าวิปปิ้งครีม อย่างที่บอกเมื่อกี้ไปว่าจริงๆนมข้นจืดก็สามารถทำได้นะ หรือว่าจะเป็นวิปก็ได้ อย่างในตัวที่ยิ่งไขมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ขนมเนี่ยมันยิ่งมีความเงามากขึ้นนะคะ ได้ไขมันที่เราผสมไปเนี่ยมันจะมีความกรอบเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ หลังจากที่อบเสร็จ บางคนเนี่ยก็จะนิยมไปทาเป็นพวกหน้าครัวซองอะไรอย่างนี้นะ ต่อมาไข่แดงที่ผสมกับน้ำนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้หลายๆคนก็จะใช้ในการทาหน้าขนมเปี๊ยะเนาะ หรือว่าไข่แดงที่จะไปผสมกับน้ำมันที่ทุกคนใช้ในการทาหน้าขนมเปี๊ยะก็ตามแต่นะคะ ตัวนี้ก็จะให้สีเหลืองทองสีเข้มมากกว่าไข่ทั้งฟองนั่นเอง ไข่แดงผสมกับนมข้นจืดนะคะ นมสดหรือวิปครีมเนี่ยมันก็จะให้ความเงา เพราะเจ้าไข่แดงอ่ะมันคือไขมันนะทุกคน มันมีสัดส่วนที่เปอร์เซ็นต์ไขมันค่อนข้างเยอะนะคะ ไปผสมกับไขมันเยอะๆมันก็จะยิ่งเงามากๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีความเป็นประกาย shiny ด้วยนะคะทุกคน มันก็จะทำให้ตัวขนมของเราเนี่ยดูน่าทั้งนี้ทั้งนั้นไข่นะคะ ไข่แดงถ้าในผสมเนี่ยสีมันก็จะเข้มด้วยนั่นเองนะ ทีนี้ถ้าอยากให้เก็บให้ขนมเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นนิดนึง ปกติเวลาเราทาหน้าขนมมันจะอยู่ไม่ค่อยได้นานถูกปะเพราะฉะนั้นก็แอบ drop เกลือป่นลงไปนิดนึงเนาะ แล้วก็จะทำให้ตัวขนมเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นด้วย แล้วก็อีก2อันนะคะที่ชมดใช้แล้วรู้สึกว่าชอบก็คือทานมนะคะ นมข้นจืดหลังอบ ทานนมข้นจืดมันจะนุ่มๆหอมๆกินแล้วมันจะได้รสสัมผัสของนม ตัวนมที่เอามาทาเนี่ยมันก็จะเพิ่มรสชาตินั่นเอง ส่วนเนยบางคนชอบทานเนยแบบว่ามันก็จะเพิ่มรสชาติแล้วก็ทำให้มันดูเงาด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราจะเลือกใช้อะไรเนี่ยเชมดจะบอกว่าให้เราเลือกตามความเหมาะสมของตัวขนมนั้นๆ ไม่ใช่ว่าวันนี้นะสมมติยกตัวอย่างทำแบบขนมปังที่ เราต้องการความนุ่ม แล้วเราก็ไปทาแบบเนยฉ่ำๆมันอาจจะไม่ได้นุ่มมากทุกคน เพราะเวลาบางทีมันเย็นตัวลงแล้วมันอาจจะแข็งถูกปะเพราะเนยเวลามันเย็นตัวลงมันก็จะแข็งมันอยู่ที่การกินด้วยอย่างบางทีแบบทำขนมปังนุ่มๆแล้วไปใส่ในตู้เย็นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้นุ่มมากนักนะคะ ส่วนในสถานที่ที่แบบทำเบเกอรี่เยอะๆเลยนะคะ จริงๆเขาใช้อะไรทา จริงๆเขาส่วนมากก็จะใช้ไข่นี่แหละค่ะ egg wash ในการทานะคะ อาจจะเป็นไข่ทั้งฟองหรือจะเป็นเฉพาะไข่แดงก็ได้ ส่วนมากไข่แดงจะเอาไปผสมเนี่ยก็ไปผสมกับน้ำแล้วก็จะไปพ่นในพวกแบบครัวซองเป็นพวก puff pastry ต่างๆนะคะ แต่ถ้าเป็นในลักษณะขนมปังเขาก็จะเป็นไข่ทั้งฟองนะคะ แล้วก็พ่นนั่นเอง อันนี้มันก็จะช่วยทำให้ขนมเนี่ยดูเงางามได้นั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนถามมาคือแบบเอ๊ะแล้วมันควรจะใช้อะไรในการทาหน้าขนมนะคะ อย่างตัวชมดเองเนี่ยชมดเคยแชร์ไปเนอะว่าเฮ้ยแปรงที่เราใช้อะค่ะ ในการทาหน้าขนมอะมันค่อนข้างมีความสำคัญมากเลย เพราะว่าเวลาเราทาลงไปแล้วอะค่ะ เราลองสังเกตดูนะแปรงซี่ที่มันเป็นลักษณะแบบไม่ได้เป็นพู่กันหรือเป็นแบบเป็นบรัชอะค่ะ เวลาเราทาลงไปที่หน้าขนมอะมันก็จะไม่เงาไม่เนียน เพราะฉะนั้นแปรงที่ใช้ในการทา แนะนำว่าให้เลือกเป็นแบบขนแปรงที่เป็นสังเคราะห์นิดนึงเนาะแล้วก็มีความหนาแน่นนะคะ อันนี้จะเหมาะกว่า ส่วนถ้าใครมีทุนทรัพย์นิดนึงอาจจะซื้อเป็นแบบเครื่องพ่นก็ได้นะคะ แบบตามรูปนี้เลยพ่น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 อันนี้ก็ได้ เพราะในการผลิตเยอะๆอย่างเงี้ยจะมานั่งทาทีละอันมันก็ใช้เวลาถูกปะเราก็พ่นเอาเลยนะคะ ก็ใช้อัตราส่วนตามข้างต้นที่บอกมาได้เลยค่ะ อย่างในคลิปวันนี้นะคะ ที่เอามาแชร์เนี่ยชมดก็รวบรวมเรื่องราวแล้วก็เทคนิคต่างๆนะ ไว้ในคอร์ส Secret of Bakery รวมเรื่องลับหลังเตาที่คนทำขายไม่เคยบอกคุณค่ะ คอร์สนี้นะคะจะถูกรวบรวมเทคนิคต่างๆ ในการทำขนมมามากกว่า 40 อย่าง จริงๆ วันนี้เนื้อหาที่เอามาให้อะมันเป็นแค่เศษเสี้ยวของการทำขนมปังให้ออกมาดีนั่นเองนะคะ ก็เอามาฝากทุกคนหลายๆ คนอยากรู้เทคนิค อยากรู้เคล็ดลับ อยากรู้ว่าคนทำขายจริงๆ เนี่ยเขาใช้อะไรนะคะ เขาใช้อะไรทำให้มันดูสวยดูงาม หรือแม้กระทั่งเทคนิคต่างๆ เนี่ยฉันมาบอกเลยว่าคอร์สนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ Line @chefmod นะคะ หรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย บอกก่อนนะตอนนี้ยังมีราคาพิเศษอยู่นะคะ จากราคาเต็มนะคะ 3,490 บาท ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ สามารถลงทะเบียนเรียนได้ในราคาเพียง 1,250 บาทนะคะ ที่สำคัญลงทะเบียนรอบนี้ยังได้รับหนังสือ Secret of Bakery รวมเรื่องลับหลังเตาเนี่ยไปฟรีด้วยมูลค่า 990 บาทค่ะ ใครสนใจก็ทักไปได้ที่ Line แอดเชฟมดเลยนะคะ